โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอบ้านนาสาร มีพื้นที่ แปดร้อยสามสิบเก้าจุดสาม ตารางกิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ สิบเอ็ด ตำบล หกสิบห้า หมู่บ้าน ยี่สิบห้า ชุมชน วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรระดับอำเภอ โดยได้พิจารณาคัดเลือกให้บ้านควนศรี หมู่ที่ สอง ตำบลควนศรี เป็นหมู่บ้านเป้าหมายที่มีศักยภาพ และมีความพร้อมในการขับเคลื่อนเป็นหมู่บ้านที่มีการผลิตสินค้ามูลค่าสูงของอำเภอบ้านนาสาร บ้านควนศรี มีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ มีครัวเรือนจำนวน สองร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน ประชากรทั้งสิ้น หกร้อยยี่สิบสาม คน ครัวเรือนที่ทำการเกษตรจำนวน เก้าสิบห้า ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญของบ้านควนศรีได้แก่ ยางพารา พื้นที่ หกร้อยสิบหก ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ต่อไร่ต่อปี ปาล์มน้ำมัน พื้นที่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย สองพันเก้าร้อย กิโลกรัม ต่อไร่ต่อปี ทุเรียน พื้นที่ สองร้อยสิบสี่ ไร่ ผลผลิตเฉลี่ย หนึ่งพัน กิโลกรัม ต่อไร่ต่อปี ทุเรียนเป็นสินค้าเกษตรที่เกษตรกรต้องการพัฒนาเป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งปัจจุบันบ้านควนศรีมีการผลิตทุเรียน สองร้อยสิบสี่ ไร่ และมีการรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลควนศรี แปลงใหญ่ทุเรียนบ้านควนศรี จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อต้องการให้เกษตรกรมีการรวมกลุ่มกัน หาแหล่งความรู้ต่างๆ และหาโอกาสช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เนื่องจากสมาชิกในกลุ่มส่วนใหญ่เดิมเป็นชาวสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน ปรับเปลี่ยนเป็นชาวสวนทุเรียน ซึ่งปัจจุบันทุเรียนนั้นเป็นพืชเศรษฐกิจหลักชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้เกษตรกรและชุมชน โดยกลุ่มนี้ได้มีการร่วมกันวางแผนธุรกิจ และร่วมกันต่อยอดการผลิตสินค้าให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี กลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนตำบลควนศรีเป็นกลุ่มที่เกษตรกรรวมตัวกันอย่างเข้มแข็ง เกษตรกรเจ้าของสวนทำสวนทุเรียนเอง โรคและแมลงศัตรูพืชมีน้อย และมีแหล่งน้ำเพียงพอต่อความต้องการ แต่ส่วนใหญ่สมาชิกยังขาดประสบการณ์ในการทำสวนทุเรียน และเป็นเพียงเกษตรกรรายย่อยทำให้ไม่มีอำนาจต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลาง วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการจัดเวทีทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนควนศรี และได้คัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านจำนวนหนึ่งราย
ตอนนี้การดำเนินโครงการนะคะ ซึ่งโครงการที่ว่าจะดำเนินการก็คือชื่อโครงการว่าโครงการ ขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้ นะคะสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ความเป็นไปเป็นมาของโครงการเนี่ยค่ะตั้งแต่ปีหกสี่อะค่ะกระทรวงเป็นคนคิดโครงการขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับสินค้าใน ในหมู่บ้านนะคะให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนั้นนะคะเป็นเป็นช่วงที่ว่าเกิดโควิดซึ่งเขาอยากอยากต้องการให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่า เกิดเหตุการณ์โควิดซึ่งทุกคนก็คือจะรายได้ก็จะลดลงจะจะซบเซาไปหมดเลยช่วงนั้นที่เขาเลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งณตอนนั้นนะคะเขาก็เสนอของงบโครงการของกู้โควิดค่ะแต่ตอนนั้นอะตอนปีหกสี่อะค่ะ เราไม่ได้รับงบประมาณ นะคะซึ่งแต่ว่ากระทรวงก็ยังให้ดำเนินการอยู่ซึ่งตอนนั้นอะปีเมื่อเมื่อปีหกสี่เราได้ดำเนินการ เป็นนำร่องอะค่ะเราเลือกของที่บ้านบ้านนาเดิมนะคะเป็นของของผู้ใหญ่โตอะค่ะที่สับทวี เขาขับเคลื่อนการดำเนินการ เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลาในในบ่อพลาสติกค่ะตรงนั้นเป็นเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับในชุมชนนะคะ ซึ่งพอปีหก พอปีหกหกเนี่ยแล้วอะค่ะ กระทรวงก็เขียนโครงการของงบอีกแต่ก็ยังไม่ได้รับอนุมัติเหมือนเดิมแต่ว่าในปีนี้ค่ะคือเข้าให้ดำเนินการครบทุกอำเภอโดยให้เลือกอำเภอละหนึ่งหมู่บ้านเพื่อที่จะดำเนินการขับเคลื่อนโครงการนะคะในการที่ว่าจะยกระดับสินค้าในหมู่บ้านให้มีมูลค่า
ปัญหาความต้องการของหมู่บ้านหลัก ๆ คือ เกษตรกรขาดความรู้และประสบการณ์ในการจัดการสวนทุเรียน เนื่องจากสมาชิกส่วนใหญ่ในอดีตทำสวนยางพารา สวนปาล์มน้ำมัน ซึ่งปัจจุบันทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีราคาผลผลิตสูง เกษตรกรจึงรวมกลุ่มกันและให้สำนักงานเกษตรอำเภอบ้านนาสารให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการสวนทุเรียนให้กับสมาชิก เกษตรกรไม่มีอำนาจในการต่อรองราคาผลผลิต ทำให้โดนพ่อค้าคนกลางกดราคา เกษตรกรจึงมีการรวมกลุ่มผลิตผลผลิตให้มีคุณภาพ และรวมกลุ่มกันจำหน่ายผลผลิตเพื่อลดการต่อรองราคาของพ่อค้าคนกลาง และมีการเพิ่มช่องทางการขายแบบออนไลน์ สมาชิกในกลุ่มขาดการจดบันทึกการจัดการสวน จึงมีการดำเนินการจัดทำปฏิทินและวางแผนการผลิตร่วมกัน และมุ่งเน้นให้สมาชิกบันทึกข้อมูล โดยมีพี่เลี้ยงเกษตรกรจากสำนักงานเกษตรอำเภอ และสำนักงานเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เกษตรกรขาดต้นทุนในการจัดการสวนทุเรียน ราคาปัจจัยการผลิตมีราคาสูงและผันผวนกับราคาผลผลิต ทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดลงสมาชิกกลุ่มจึงหาช่องทางในการกู้ยืมเงินและระดมหุ้นในการร่วมกันจัดซื้อปัจจัยการผลิตทำให้ต้นทุนลดลงสมาชิกมีรายได้เพิ่มขึ้น แผนงานโครงการพัฒนาผลผลิตทุเรียนคุณภาพ งบประมาณ สองล้านบาท ระยะเวลาดำเนินการ หนึ่ง ปี ซึ่งมีรายละเอียดการดำเนินงานคือ รวมกลุ่มเกษตรกรและจัดทำแผนธุรกิจเกษตรเสนอทอ กสเพื่อกู้ยืมเงินดอกเบี้ยต่ำเพื่อมาลงทุนในการผลิตปัจจัยการผลิต สารกำจัดศัตรูพืช สารชีวภัณฑ์ ปุ๋ยหมัก และน้ำหมักชีวภาพเพื่อจัดจำหน่ายให้กับสมาชิกและเกษตรกรที่สนใจในราคาที่เหมาะสม สมาชิกจะได้ผลิตผลผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี และรวมกลุ่มกันจำหน่ายผลผลิตที่มีคุณภาพเพื่อให้มีอำนาจการต่อรองราคา ทำให้สมาชิกมีรายได้เพิ่มมากขึ้น และมีการระดมหุ้นกับสมาชิกเพื่อให้กลุ่มสามารถดำเนินต่อไปได้ ซึ่งผลที่คาดว่าสมาชิกกลุ่มทั้ง สามสิบ รายจะได้รับคือ ต้นทุนการผลิตลดลงประมาณ ห้าพัน บาท ผลผลิตเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ราคาผลผลิตเพิ่มขึ้น ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม รายได้ในครัวเรือนเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งหมื่น บาท และเกิดการจ้างงานในหมู่บ้าน ห้า รายในการบริการตัดแต่งทรงพุ่มและตัดแต่งกิ่งทุเรียน ซึ่งโครงการดังกล่าวนี้สามารถทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น